The Living by LALIN อี พี นี้จะพามาดูบ้านเดี่ยว บ้านแฝดหลังใหญ่ ทำเลดี ใกล้ทางด่วน ใกล้ห้างสรรพสินค้า แถมยังใกล้กับโรงเรียนเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น สะดวกสบายมากๆ ตามมาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ มาพบกับผมมาร์คจิรายุทธนะครับในรายการ The Living by LALIN นะครับรายการที่จะพาทุกคนมาดูบ้านและทาวน์โฮมคุณภาพจากบริษัท Lalin Property นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับมาร์คพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โครงการ Lalin Town วงแหวนรังสิตคลองสี่ครับผมซึ่งที่นี่นะครับเขาก็จะมีทั้ง สอง โครงการมี Lanceo CRIB และ Laio มีทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมจะมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวมาร์คพาไปดูกันเลยครับ
สำหรับโครงการ Lanceo CRIB วงแหวนรังสิตคลอง สี่ จะมีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดที่สร้างอยู่บนที่ดินประมาณ แปดสิบเอ็ด ไร่ มียูนิตทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมดอยู่ สี่ แบบ จะแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว สอง แบบ เริ่มต้นที่ สาม ห้องนอน สี่ ห้องนอน และบ้านแฝดจะมีให้เลือก สอง แบบเช่นกัน จะเริ่มต้นที่ สาม ห้องนอน ซึ่งแบบบ้านทั้งหมดนี้จะมีฟังก์ชันการใช้งาน และพื้นที่ใช้สอยที่แตกต่างกัน วันนี้นะครับผมจะพาไปดูแบบบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดของที่นี่ จะมีอะไรน่าสนใจตามผมไปดูกันเลยครับ
ครับผมสำหรับโครงการ Lanceo CRIB วงแหวนรังสิตคลองสี่นะครับผมเขามีให้เลือกทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะครับเขาเริ่มต้นที่ สาม ห้องนอน และอีกหนึ่ง type นะครับก็จะเริ่มต้นที่ สี่ ห้องนอนรองรับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นครับผมส่วนบ้านแฝดของเขานะครับเขาเริ่มต้นกันที่ สาม ห้องนอนครับผมส่วนวันนี้นะครับมาร์คจะพาไปดูแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ครับที่มีชื่อว่าแบบบ้านคานที่มีฟังก์ชันการใช้งานนะครับอยู่ที่ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันเลยครับ ครับสำหรับแบบบ้านคานที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นที่จอดรถสำหรับ สอง จอดนะครับ จอดในร่มด้วยนะ และนี่ครับ ถ้าใครมีรถคันเดียวเราก็สามารถวางเป็นเก้าอี้มาชมสวนด้านนอก นั่งแบบสบายๆเพลินๆรับลมได้ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาดูไฮไลท์ของที่นี่ครับผมที่นี่นะครับทางบ้านเนี่ยเขามีติดตั้งปลั๊กไฟสำหรับ อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งไฟตัวนี้เขาก็จะมีประโยชน์มากๆครับสำหรับที่จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่าเขาอะต่อตรงจากกระแสไฟโดยตรงเลย เวลาเราเสียบกับรถไฟฟ้าเนี่ยกระแสไฟก็จะได้เข้ารถเต็มๆเลย ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าดีกว่าครับ อ่าและนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ในบ้านกันแล้วนะครับผมซึ่งในบ้านเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ เวลาเราเปิดประตูเข้ามา เขาจะออกแบบเป็น Open Plan ครับผมสามารถมองไปที่มุมรับประทานอาหารได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของมุม Living Area นะครับเราสามารถติดตั้งทีวี หกสิบ นิ้วจอใหญ่ๆ ได้เลยฝั่งโน้น เพราะว่าระยะการมองทีวีที่เขาให้มาครับผมถือว่ามีระยะห่างมากๆทำให้เราดูทีวีเนี่ยไม่ปวดสายตา แล้วก็ดูสบายมากๆครับ แล้วก็วางโซฟาใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วาง armchair อย่างนี้ได้เลย ถือว่าสบายมากๆครับผม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของมุมรับประทานอาหารครับผม ซึ่งมุมรับประทานอาหารที่นี่นะครับเขาก็จะจัดมาให้ดูเป็นสี่ที่นั่งเหมือนเดิมครับ แต่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ใครที่แบบว่ามีเพื่อนเยอะ หรือว่ามีครอบครัวที่เยอะเนี่ยเราก็สามารถแบบขยายโต๊ะมาตรงนี้อีกก็ได้นะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังวางโต๊ะได้อีกนะครับผมจะทำเป็น หก ที่นั่ง แปด ที่นั่งเนี่ยวางได้สบายๆเลยโอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนู้นครับผม ส่วนของด้านด้านตรงนี้นะครับเขาก็วางเป็นไอแลนด์มาให้เป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถ วางเครื่องชงกาแฟหรือว่าเครื่องปิ้งขนมปังต่างๆเนี่ยไว้ที่บริเวณนี้ เรา ตื่นนอนลงมาเดินลงมาจะไปทำงาน ก็แวะมานั่งตรงนี้สักแป๊บหนึ่งชงกาแฟกินขนมปัง ดูแบบดูดีมาก โอเค เดี๋ยวเราพามาดูที่ครัวกันเลยครับ อ่าแล้วก็มาดูที่มุมครัวกันนะครับผม ซึ่งมุมครัวเนี่ยทางโครงการนะครับเขาก็ออกแบบไว้ให้เป็นตัวอย่างแบบนี้เลย สามารถวางซิงค์ไว้ตรงนี้ แล้วก็ชั้นเก็บของจะให้ดูอะไร นี่ชั้นเก็บของอ่ะคือกว้างมากๆ ดูสามารถทำเป็นชั้นลอยอย่างเงี้ยได้สองชั้นเลย เพราะว่าเพดานที่เนี่ยครับเขาค่อนข้างสูงครับผมสามารถวาง อ่าตรงเนี้ยได้อีก ดูคือกว้างมาก ตัวครัว ระยะการเดินหรือว่าความกว้างของครัวตรงนี้ครับก็กว้างมากๆขนาดเรามีไอแลนด์วางไว้ตรงนี้แล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่แบบ กว้างอีกเดี๋ยวเราพาไปดูห้องอเนกประสงค์กันครับ อ่าและนี่นะครับก็คือห้องอเนกประสงค์ที่อยู่บริเวณชั้นล่างนะครับซึ่งห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานของแต่ละคนเลยไม่ว่าใครมีพ่อแม่ที่แบบว่าไม่สะดวกขึ้นบันไดจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมวางเตียงหกฟุตเป็น king size ใหญ่ๆอย่างเงี้ยวางตรงเนี้ยได้เลยแล้วก็ข้างๆก็สามารถวางตัวตู้เตียงได้เหมือนกันเพราะว่าห้องเนี่ยเขาให้พื้นที่มาขนาดเยอะมากๆแล้วก็ตัวใครที่ไม่ได้แบบว่าอยากจะทำเป็นห้องนอนก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องดูหนังอ่าแต่ living เราก็มีทีวีแล้วใช่ไหมครับที่นี่เขาก็สามารถทำเป็นห้องดูหนังที่สองเนี่ยได้อีกเพิ่มเติมอ่าลูกจะดู Netflix ก็มาดูที่ห้องนี้พ่อแม่อยากดูบอลก็ไปดูที่โซน living แยกกันอย่างเงี้ยได้สบายๆเลย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูที่ชั้นสองกันครับอ่าก่อนที่จะไปดูที่ชั้นสองเดี๋ยวแวะดูห้องน้ำกันก่อนห้องน้ำชั้นล่างตรงนี้นะครับผมอ่า ลองเข้ามาดูเลย ตรงนี้นะครับ คือเขาให้มาเนี่ย ยืนอาบน้ำเนี่ยถือว่าแบบ โล่งมากๆนะสะดวกสบายมากๆเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราขยับตัวอย่างเงี้ยคือพื้นที่มันกว้างครับผมหรือใครตรงนี้เขาก็ วางเป็นพื้นต่างระดับมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครอยากแบบว่าอยากติดตั้งฉากกั้นเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตั้งได้ที่บริเวณนี้ได้เลยนะ อืมถือว่าให้มาครบครับ เดี๋ยวเราพาไปพาไปดูที่ชั้นสองกันดีกว่าไป ครับผมแล้วเราก็วาร์ปมาอยู่ที่ชั้นบนกันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองครับผมห้อง Master Bedroom เราก็สามารถวางเตียง ใหญ่ๆ King Size แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ เฮ้ยมันสบายมากๆเลย เพราะว่าพื้นด้านบนครับเขา สูงมากๆ เราทำให้เรานอนเนี่ยก็รู้สึกแบบปลอดโปร่งตื่นขึ้นมาเราก็ไปดูวิวด้านนอกได้ครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็จะติดกับมุมที่ทำเป็นประตูหน้าต่างที่ให้ช่องแสงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกกันก่อนเลยครับ อ่าพอมาดูด้านนอกนะครับผมตรงนี้เขาจะเป็นระเบียงกว้างๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยครับ เราสามารถนะเอาโต๊ะมาวางตรงนี้ เอาไว้จิบกาแฟดูสวนภายนอกต่างๆเนี่ยสามารถมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันต่อครับ อ่ะลืมบอกในในมุมตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆประมาณ หกสิบ นิ้วเนี่ยได้เลยนอนดูทีวีแบบฟินๆ ติดตั้งได้ตรงนี้นะครับครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็คืออ่าสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งตัวมีเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่ามุมนี้เป็น walk-in closet นะครับผม ตรงนี้เขา built in มาให้ดูเป็นตัวอย่าง เราสามารถใส่เสื้อผ้าเนี่ยได้แบบจุใจเลยนะ ดู เพราะว่าพื้นพื้นเพดานเขาอะครับเขาสูงมากๆเลยแล้วระยะพื้นถึงฝ้าครับผม อ่า แล้วก็ตรงนี้ วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ มีช่องแสงอยู่ตรงนี้ สามารถแต่งหน้ารับแสงธรรมชาติได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฉากกั้น ถ้าใครอยากแบบ privacy หน่อยๆเนี่ย ก็สามารถกั้นเป็นฉากกั้นแบบทึบก็ได้นะ เวลาเราทำธุระอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ไม่คนข้างนอกฝั่งนู้นก็จะไม่เห็นครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ Master Bedroom ของห้องนี้กันครับ ครับผมห้องน้ำ Master Bedroom ของห้องนี้นะครับ ก็ให้มาขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ ก็พอๆกับห้องข้างล่างเลย แต่ที่สำคัญที่แตกต่างกันก็คือเขามีฉากกั้นตรงนี้มาให้ สะดวกมากๆ นี่เราสามารถแบบอาบน้ำไป แล้วก็นั่งตรงนี้ได้ด้วย เขามีที่นั่งมาให้ด้วย นั่งอาบน้ำเออสบายอยู่นะ ผมว่าไม่เมื่อยขาด้วย อืม แล้วก็พวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆ อ่างล้างมือหรือว่ากระจกอะไรพวกเนี้ยครับเขาก็ให้มาครบเรียบร้อยเลยในห้องนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน สอง กับ สาม ฝั่งนู้นกันครับ ครับผมสำหรับห้องนอนที่สองนะครับ เขาก็ให้ขนาดมากว้างมากๆนะครับ เราสามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตแบบนี้ได้เช่นกัน ใครที่มีลูกเล็กอะไรต่างๆเนี่ยสามารถแยกห้องตรงนี้ได้เลยนะ วางโต๊ะตู้เตียงอย่างเงี้ย ได้ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนอนที่สาม ครับสำหรับห้องนอนสุดท้ายห้องนอนที่สามนะครับอ่า มีขนาดพอๆกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแต่เขามีจุดเด่นที่หน้าต่างครับดูเขามีหน้าต่างอยู่หลายบาน เพราะว่าเขาวางตัวอยู่ที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีหน้าต่างเนี่ยรับแสงเข้ามามากกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็วางเตียง สามจุดห้า แบบเนี้ย ได้เหมือนกันนะครับ วางโต๊ะตู้เตียง โต๊ะอ่านหนังสือ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ สบายๆเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันกับห้อง สอง สาม นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่กลางบริเวณของชั้นสองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขนาด จะบอกว่ากว้างเหมือนกัน แล้วก็มีฝักบัว สุขภัณฑ์อ่างล้างมือ หรือว่ากระจกเนี่ยให้มาครบครันมากๆ สามารถอาบน้ำตรงนี้ได้หมดเลย ครับผม และนี่ครับก็เป็นฟังก์ชันบ้านแบบคานที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทาวน์โฮมกันต่อครับผมว่าทาวน์โฮมเขามีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ
สำหรับทาวน์โฮมที่นี่นะครับจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบ เริ่มต้นที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร และอีกแบบนะครับเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร วันนี้นะครับจะพาไปดูทาวน์โฮมไซส์ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะครับ
ครับสำหรับทาวน์โฮมที่นี่นะครับผมเขาก็จะมีด้วยกันอยู่ สอง แบบนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สาม ห้องนอน สี่ ห้องนอนนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละแบบด้านในกันเลยครับ ทาวน์โฮมที่จะพามาดูในวันนี้ก็คือชื่อว่าทาวน์โฮมลียงนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำกับ สอง ที่จอดรถครับผมมาในพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เดี๋ยวเราพามาดูกันเลยครับ นี่ครับเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอในโซนของ living area วางโซฟาได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ จะพาเพื่อนมาปาร์ตี้สังสรรค์ที่บ้านเนี่ยสบายมากแล้วก็คือมันดูโปร่งโล่งแล้วแบบ สบายครับ เดี๋ยวพาไปดู ต่อไปนะครับ ก็คือตัวโต๊ะกินข้าวครับผมบริเวณรับประทานอาหาร ซึ่งทางโครงการนะครับเขาก็จัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสี่ที่นั่งนะครับ หรือว่าใครมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยสามารถนำโต๊ะอาหารที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ เอามาวางตรงนี้ได้แบบเพิ่มเติมเลย ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของบริเวณพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ทางโครงการเขาก็ built-in ออกมาให้ดูเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลย เราสามารถแบบมาทำอาหารหรือว่ามาประกอบอาหารตรงนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากจะทำครัวไทยหนักๆมีกลิ่นแรงๆเนี่ยไม่อยากให้กลิ่นเนี่ยเข้ามารบกวนในตัวบ้านนะครับ ก็สามารถต่อเติมหลังบ้านได้เหมือนกัน เพราะว่าทางโครงการนะครับเขาเทปูนด้านหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถต่อเป็นครัวไทยได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำครับผมบริเวณห้องน้ำนะครับ ชั้นล่างเขาก็จะให้มาครบครันครับ มีฝักบัว มีกระจก มีอ่างล้างมือ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้มาครบครันเลยครับผมสามารถมาทำธุระส่วนตัวหรือว่าอาบน้ำได้ที่บริเวณชั้นล่างนี้ได้เช่นกันครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับมีไฮไลท์อยู่ด้านล่างครับผมซึ่งทาวน์โฮมตรงนี้นะครับเขาก็จะมีหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรครับผมซึ่งในที่หน้ามันกว้างเนี่ยครับเราสามารถทำห้องอเนกประสงค์ได้ด้านหน้านี้อีกหนึ่งห้องนะครับผมนี่ทางโครงการก็จัดไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นห้องทำงานหรือว่าจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยครับ ว้าวขึ้นมาชั้นสองกันแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า นี่เลย ข้างบนนี้เขามีสกายไลท์ที่เป็นแบบว่าทำให้แสงจากธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาตรงบริเวณโถงบันไดนะครับทำให้บ้านของเราเนี่ยไม่มืดแล้วก็สว่างดูปลอดโปร่งมากๆครับผมใครที่ซื้อทาวน์โฮมหลังริมหรือว่าหลังกลางเนี่ยหายห่วงเลยครับบ้านเราสว่างแน่นอนเพราะว่ามีตัวสกายไลท์นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องแรกกันเลยดีกว่าครับห้อง Master Bedroom ครับผม ครับห้องนอนแรกนะครับ Master Bedroom โห กว้างมากๆครับผมก็คือเขาเนี่ยวางเตียง หก ฟุตเป็น king size อย่างเงี้ยไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เราก็ยังแบบมีพื้นที่เหลือแบบเยอะมาก หรือว่าเราจะทำเป็น walk in closet ฝั่งนู้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอ่าตรงเนี้ยครับเขาก็ built in มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็คือทำเป็นตู้เสื้อผ้าใส่ไว้ในบริเวณด้านนี้นะครับ ใครที่มีเสื้อผ้าเยอะเนี่ยใส่ได้แบบจุใจเลยนะ มีทั้งแบบสองบานสี่บานเนี่ยครับ ทำเป็น built-in ตรงนี้ได้เลยครับผมส่วน ห้องนอนต่อไปนะครับ ห้องนอนสองกับสามเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าจะมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ ว้าเข้ามาดูห้องนอนสองกันแล้วนะครับผมห้องนอนสองที่นี่ทางบ้านตัวอย่างนะครับเขาก็จัดเป็นเตียงแบบ สามจุดห้า ฟุตสำหรับใครที่มีลูกเล็กนะครับมีห้องผู้หญิงห้องผู้ชายเงี้ยเราสามารถแบบแยกห้องให้ลูกๆกันได้นะครับผมขนาดวางเตียง สามจุดห้า ฟุตแล้วเนี่ยก็ยังดูโล่งอยู่นะครับ คือสามารถวางโต๊ะมีตู้มีอะไรในบริเวณตรงนี้ได้เลยเพิ่มเติมนะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงครับผม อีกห้องนึงนะครับผมก็เป็นห้องนอนที่สามขนาดไซส์ก็ใกล้เคียงกับห้องเมื่อสักครู่นะครับทางบ้านตัวอย่างก็วางเป็น สามจุดห้า ฟุตอย่างนี้ เฮ้ย เวลานอนมันก็แบบ สบายอยู่นะครับ แล้วก็ดูปลอดโปร่งมากๆสามารถวางตัวตู้เตียงได้เหมือนกันเลยตรงนี้ก็แบบสะดวกสบายมากๆครับผมมีหน้าต่างแสงช่องใหญ่เข้าตรงนี้ได้เลย ครับเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำชั้นบนกันนะครับผมในส่วนของห้องน้ำชั้นบนนะครับทาง โครงการนะครับเขาก็ให้มาหนึ่งห้องนะครับผมสำหรับใครที่จะใช้ห้องน้ำเนี่ยสามารถใช้ในบริเวณด้านนี้ได้เลยเขาก็มีฝักบัวกระจกสุขภัณฑ์ต่างๆมาให้ครบเรียบร้อยครับผมทั้งสามห้องสามารถใช้ห้องน้ำส่วนรวมตรงบริเวณกลางบันไดตรงนี้ได้เลยครับผมและนี่นะครับก็คือฟังก์ชันของทาวน์โฮมรียงที่มีพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรครับผม
มาพูดถึงเรื่องทำเลของโครงการกันบ้างครับสำหรับเรื่องการเดินทางแน่นอนว่าเดินทางสะดวกมากๆ สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลย ทางโครงการใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนรังสิตนครนายก วิ่งเข้าออกเมืองได้ง่ายๆ แถมที่นี่นะครับยังใกล้กับถนนรังสิตนครนายก ที่เราสามารถใช้บริการรถสาธารณะได้ที่ถนนเส้นนี้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังหลายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโลตัสคลองสี่ มาร์เก็ตวิลเลจรังสิต โลตัสคลองหลวง และ Makro คลองหลวงครับผม และที่สำคัญ ทางโครงการยังใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำอีกด้วย เช่น โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นทำเลศักยภาพที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมากๆครับ
ครับผมและนี่ก็คือข้อมูลโครงการที่ผมพามาดูในวันนี้นะครับ Lalin Town วงแหวนรังสิตคลองสี่ครับผมในส่วนของ Lanceo CRIB บ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่นี่นะครับเขาจะเริ่มต้นที่ สามจุดเจ็ด ล้านถึง หก ล้านบาทนะครับส่วนไลโอนะครับเขาจะเริ่มต้นเพียงแค่ สอง ล้านบาทเท่านั้น และที่สำคัญเขาบอกว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาดูที่โครงการกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมาร์คและทีมงาน The Living by LALIN ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ